ผมจะรีวิวตัวสั้นให้ดูนะครับ ว่าวิธีการยิงเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ขึ้นยางแล้วก็ใส่ลูก เลือกเลือกลูกกระสุนนะครับ ตั้งแต่ แปด มิลจนถึง ยี่สิบห้า มิลได้หมดเลยนะครับ อย่างเงี้ยเท่าที่เห็นเนี่ยระยะยิงก็ผมยืนอยู่ที่ สิบสอง เมตรพอดีพอดี นะครับ นะโอ้โหลูกกระเด็นมาถึงนี่นะครับ ดึงมาเกาะนะครับ ให้มัน balance ให้มันพอดีพอดีกัน แล้วก็ใส่ลูกแก้วเข้าไปแบบนี้นะฮะตรงกลาง นะครับโอ้โห ความแรงแรงมาก สายล่านะครับ แนะนำเป็นลูกลูกเหล็ก สิบ มิล สิบสอง มิลนะครับ จะยิงได้ดี แปด มิลจะแกว่งนะครับ ได้เกินไปนะครับ บางทีมันไปปลิวไปตามหนังร่องอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ เอ่อให้ง่ายหน่อยก็เป็นลูกดิน ลูกดินกับลูกแก้วนะครับ ลูกดินเนี่ยมันจะมีความหนักหน่วงมากกว่านะครับ เวลายิงอะไรต่างจะเอาอยู่นะครับ โดยปกติสายล่าผมที่ผมใช้อยู่ผมก็ใช้เป็นลูกเอ่อลูกดินนะครับ เอาตรงกลางแล้วกันนะครับ นะครับเห็นไหมโอ้โห นะ ใช้สองข้อแรกนะครับ ข้อมือแบบนี้นะครับ ดึงมาเกาะแบบนี้ เอ่อ แล้วก็ใส่ลูกครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ยิงไปเอาซ้ายนะครับ นะครับ ตัวเป้าผมตั้งอยู่สิบเป้านะครับ แต่ละเยอะเวลาผมจะรีวิวผมจะยิง <laughs> เยอะๆอย่างนี้แหละครับ บางทีมันน้อยไปมันดูไม่ออกนะครับ ยิงแค่นัดเดียวอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าน้อยไป ครับ โอเค เดี๋ยวยิงเสร็จจะพาไปดูตัวปืนนะครับ หน้าตาตัวปืนชัดๆกันนี้
ยิงนกก็สิแม่นเนาะ
<laughs> ได้อยู่ ขึ้นลูกนะครับ กี่นาทีแล้วเจมส์ โอ้โห ดังแรงมากยางตัวนี้ถือว่าตึงมากนะครับที่ผมขึ้นอยู่นะครับ ดึงมาเกาะนะครับเท่านี้เอง นะฮะแล้วก็ใส่ลูกเข้าไปแบบนี้ครับ โอ้โหแรงมาก โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูดูตัวปืนกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวนี้ด้านนี้นะครับ ที่อันนี้เป็นตัวปืนสไลด์ตัวยาวนะครับ แล้วก็เป็นตัวสั้นที่ผมเมื่อกี้นี้ อันนี้กำลังเก็บงานกันอยู่ด้านนี้นะครับ ไปดูกัน ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ผมจัดโปรนะครับ วันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะบางทีคลิปนี้อาจจะอยู่ได้นาน ความยาวผมใช้เอ่ออยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบ ช่วงชักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณนี้ ลงตัวดีนะครับ พูดถึงนะครับ เนี่ยตัวไกลครึ่งวงกลมเนี่ยพอเวลาใส่ยิงเนี่ยมันจะหุบลงไปหมดเลยมันจะไม่เกะกะนะครับ ส่วนตัวที่ผมยิงก็คือเป็นตัวนี้เมื่อกี้นี้อย่างเงี้ย พันท้ายไม้ประดู่นะครับ แปลงมาจากตัวไม้ตัวปืนยิงปลาสั้นนะครับเอามาแปลงทั้งหมดเลยนะครับ พอลูกค้า อยากได้แบบยิงนกหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะตัวยางประมาณต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ ก็มีพร้อมส่งนะครับ สั่งได้เลย ส่วนเรื่องราคานะครับ ผมโปรวันนี้ให้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ราคาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ที่ทำอยู่นะครับเดี๋ยวลูกค้ารู้กันดีนะว่า หนึ่งพันเก้าร้อย วันนี้ผมโปรให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อย่างเงี้ย ก็คือสินค้ามีพร้อมส่ง แล้วก็ยังมีด้านหลังนู่นอีก อันนั้นก็ใช่นะครับ สลับปรับเปลี่ยนกันได้หมดเลย เนี่ยตัวยางพม่าจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย อันนี้อันนี้เป็นตัวยางพม่า แล้วก็ตัวยางกลมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือโปรเป็นชุดนี้แหละ เท่านี้แหละ เท่าที่มีนะครับ โดยรวมผมดูแล้วก็น่าจะเป็นร้อยอยู่เหมือนกัน <laughs> ร้อยร้อยกระบอกได้นะครับกำลังประกอบมันอยู่ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับ ถ้าเกิดมันบางทีผมจะเอาไปลงในเพจด้วย แล้วก็ อย่างเงี้ย อันนี้ตัวเบอร์โทรผม สั่งมาทางไลน์ก็ได้ครับ แบบนี้ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า แปด นะครับ ติดต่อมาทางไลน์นะครับแบบขอดูงานหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ที่นี่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวตัวชุดนี้มาโปรให้ พันท้ายที่ก็รอแปลงอยู่ด้านนี้ นะครับ เนี่ยด้านนี้กำลังรอประกอบ โอเคครับผม นะฮะครับครับขอบคุณครับผมนะฮะราคาก็คือเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มียางให้สองชุด แล้วก็มีลูกคละให้หนึ่งร้อยนัดนะครับ ขอบคุณครับ